สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักค่ะ ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมเอ่ย นี่คือผักขยงผักขยงภาษาเขมรเรียกมะออม คือแห้งแล้วนะคะ ตอนนั้นรัศมีไปเอาที่ทุ่งนาค่ะก็ยังสดอยู่ ทีนี้รัศมีก็เลย เก็บมามัดเอาไว้ แล้วก็มาผึ่งไว้มันก็แห้งค่ะ ก็คือเก็บเอาไว้ใช้ เวลาเราแกงนะคะเราก็เอา ผักกระแยงเนี่ยเอาไปตำให้ละเอียด ทำเป็นผงก็ได้ค่ะเอาไปใส่ในแกง แกงมะละกอหรือหรือว่าเขาเรียกแกงละแวกระดาม คนบ้านนอกคนเขมรเขาจะจะแกงละแวกระดามคือมะละกอกับปูแล้วก็ไข่ปูค่ะ คือแกงละแวกระดาม ก็ แกงปลากระป๋องใส่มะละกอก็ได้ค่ะก็ใส่ ผักขะแยงลงไปนะคะแต่รัศมีจะเอามาตำแต่ถ้าเป็นใบสดก็จะเอามาเด็ดๆแล้วก็ใส่ แต่ บังเอิญแบบว่า เราจะได้ไม่ต้องไป หาเก็บบ่อยๆหรือบางครั้งมันยังไม่ถึงฤดู เราก็เอาผักกระแยงนี้เก็บไว้ได้นานนะคะเก็บไว้ได้เป็นปีเลยค่ะ ก็รัศมีก็จะเอามาตำเป็นผงเอาไว้ใส่ใน ใส่ในขวดแก้วหรือใส่ในกระปุกก็ได้นะคะเอาไว้ใส่ แกง จะเป็นแกงเนื้อแกงอะไรก็ได้ ก็คือผักขะแยงเนี่ย มีคุณประโยชน์นะคะคืออย่างเช่น เวลาบางครั้งเรารู้สึกคลื่นเหียนอาเจียนเนี่ย อาจจะเราแพ้อะไรบางอย่างเนี่ย เราก็เอาผักขะแยงเนี่ยมาชงน้ำอุ่นแล้วก็ดื่มได้ค่ะ หรือคนเมาไม่ส่างก็ ผักขะแยงเนี่ยใบถ้าใบสดก็ได้ค่ะเอามาต้มดื่มน้ำถ้าเราไม่มีใบสดก็คือแห้งแบบเนี้ย ก็เอามาใส่ชงเหมือนชานะคะดื่มได้เลยค่ะ ไม่มีพิษนะคะก็คือ เก็บมาจากท้องทุ่งนาไม่มีสารพิษไม่ได้ปลูกนะเกิดขึ้นเองนะคะ ก็อาจจะไม่มีใครรู้นะคะว่าผักกระแยงเนี่ยแก้พิษได้ค่ะ ก็คือ ถอนพิษแบบบางครั้งเรา อาจจะแพ้อะไรบางอย่าง รู้สึกคลื่นเหียนอาเจียน ก็ใส่ผักกระแยงเนี่ย หรือเอาผักกระแยงมาใส่ในกับข้าวก็ได้ จะได้กันแพ้แต่ว่า กับข้าวใหม่ เออประเภทพวกแกงนะคะ อาจจะพวกผัดก็ได้รัศมีเอามาทำเป็นผง คล้ายๆพริกไทยเนี่ย คือแห้งแล้วนะคะ มีประโยชน์มากมาย บางคนอาจจะรอไปซื้อที่ตลาด ถ้าคุณซื้อที่ตลาดมา ผักกระแยงคุณกินไม่หมดคุณก็เก็บไว้ถ้ามันแห้ง แบบเนี้ยคุณก็เอาเก็บไว้ก็ได้เมื่อไหร่คุณอยากตำก็ตำได้แต่ เอามาตำเป็นผงไว้ก็ดีนะคะ ก็ อันนี้คือรัศมีทำตามแม่แม่ก็ทำตามยาย นะคะก็คือเก็บไว้ทานแต่ถ้ามีผักขะแยงสดเราก็กินถ้าไม่มีเราก็ เอามากินแห้งก็กินได้ ก็คือล้างให้สะอาดแล้วก็เก็บมัดเอาไว้ผึ่งให้มันแห้ง คือแขวนไว้ตาม บนห้องครัวก็ได้นะคะ แล้วก็เก็บเอาไว้ เอาไว้ทานนะคะ ก็คือไม่ต้องใส่ตู้เย็น ถ้ามันผักสดอยู่เราก็ใส่ตู้เย็นแต่ถ้า เราอยากเก็บไว้นานเราไม่ต้องใส่ตู้เย็นก็มัดเอาไว้นะคะ ก็แก้เมา แก้คลื่นเหียนอาเจียน เอามาชงเป็นชาดื่มได้ค่ะ คงไม่มีใครรู้ใช่ไหมคะผักขะแยงหรือมะออมภาษาเขมรเรียก มะออม เป็นยา นะคะยาความเชื่อของส่วนบุคคลแต่ทางอีสานใต้คนเขมรโบราณเขาจะรู้ดีค่ะ เขาจะรู้ดีมากๆเกี่ยวกับผักขะแยงผักขะแยงเนี่ย ท่านต้องดูให้เป็นนะคะ ผักขะแยงมีแบบบางอย่างกินแล้วเมานะคะเป็นพิษ ก็บางอย่างกินแล้วไม่เมาคือมีตัวผู้ตัวเมียเหมือนกันเหมือนกับผักตำลึงนั่นแหละค่ะ ต้องให้เป็น เออต้องให้